ยกระดับร้านค้าให้น่าเชื่อถือ สมัครบัญชีรับรองของ LINE Official Account หนึ่ง. สร้างความน่าเชื่อถือให้ร้านค้าของคุณด้วยโล่สีน้ำเงิน บน LINE Official Account และ My Shop สอง. หาเจอง่ายไม่ว่าจะบน LINE หรือเว็บไซต์ พร้อมมีลิงก์เปลี่ยนโปรไฟล์เพจเป็นมินิเว็บไซต์ สาม. ได้สิทธิ์โปรโมทฟรีบนหน้า Wallet โดยระบบจะเลือกเฉพาะบัญชีรับรองเท่านั้น สี่. สร้างโปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้จาก LINE Friend ผ่าน manager dot line dot biz ได้ฟรี วิธีการสมัครบัญชีรับรองของ LINE Official Account สามารถสมัครผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าสมัครบนมือถือให้เริ่มจากเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE Official Account แล้วไปที่ตั้งค่า บัญชี สถานะการรับรอง และกดเลือกรับรองบัญชี แต่ถ้าต้องการสมัครบนคอมพิวเตอร์ ให้เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ manager dot line dot biz จากนั้นล็อกอินบัญชี LINE Official Account ที่ต้องการสมัคร ขั้นตอนต่อมาไปที่เมนู ตั้งค่า บัญชี สถานะการรับรอง และกดเลือกรับรองบัญชี จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และรายละเอียดธุรกิจต้องเป็นธุรกิจเดียวกันกับชื่อบัญชี ที่ปรากฏบน Display Name ของ LINE Official Account นั้นๆ ก่อนกรอกข้อมูลเว็บไซต์จะต้องเช็คก่อนว่ามีลิงก์ที่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ เช่น ลิงก์โซเชียลมีเดียของร้าน ลิงก์อีคอมเมิร์ซ ลิงก์ My Shop หรือลิงก์หน้าเว็บไซต์ ถ้าเป็นธุรกิจสถานพยาบาลหรือคลินิก ต้องแสดงหลักฐานใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาล บนหน้าเว็บไซต์ หรือโซเชียลมีเดียอื่น ๆ กรณีที่เป็นธุรกิจเครื่องสำอางและอาหารเสริม ต้องมีหลักฐานเอกสารการจดทะเบียนจากอย.แสดงไว้บนหน้าเว็บไซต์ หรือโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ส่วนข้อมูลผู้สมัคร ให้กรอกชื่อและนามสกุลของบุคคลเท่านั้น ถ้ากรอกเป็นชื่อธุรกิจ ระบบจะปฏิเสธคำขอโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตาม การเปิดใช้งานบัญชีรับรอง อาจได้รับการปฏิเสธได้ด้วยเหตุเกี่ยวกับสายธุรกิจของลูกค้า เมื่อผ่านการพิจารณา จะได้รับอีเมลแจ้งชำระเงินจากบริษัท Bangkok Search Technology จำกัด หรือ บี เอส ที จากนั้นกดชำระเงินเพื่อเข้าสู่หน้าชำระเงิน เลือกยอมรับเงื่อนไข แล้วกดชำระเงิน แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ราคายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จากนั้นเลือกชำระเงินผ่าน Rabbit Line Pay ได้เลย เพียงล็อกอิน Rabbit Line Pay หรือใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ชำระเงิน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เมื่อตรวจสอบการชำระเงินเรียบร้อย จะได้รับอีเมลยืนยันการชำระเงินจากบริษัท Bangkok Search Technology จำกัด หรือ บี เอส ที สามารถลงทะเบียนเพื่อขอใบกำกับภาษีฉบับเต็มได้จากอีเมลฉบับนี้ และจากนั้นจะได้รับอีเมลยืนยันการปรับโล่จาก ไลน์ ภายใน สอง วันทำการ เพียงเท่านี้ LINE Official Account ของคุณก็ได้รับการรับรองเรียบร้อย